เรามีทีเด็ดค่ะ วัดนี้ ตามไปมาค่ะ ตามไปมา ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านจ่าแดง อยู่ริมแม่น้ำปลาเต็มเลย เพลินมาก ปลาเราไปดูกัน ร่มรื่นมาก มาแล้วนะคะ แกงป่าหมูป่า หน้าตาดีเชียว ปกติแกงป่านี่มันจะมีแบบหลายอย่างเป็นแบบน้ำใสๆอย่างเงี้ย บางที่มันก็จะเป็นสีเหลือง บางที่ก็จะเป็นสีแดง แล้วแต่สูตรนะ ตามเคย ขอชิมในหม้อเลยแล้วกัน รสชาติดี รสชาติดีเลย หมูป่าด้วย
โอ้
โอ้ไข่เจียวปูมาก
ย
อยากกินอย่างนี้มานาน
ขอน้ำปลาพริกเยอะๆนะคะ
ปู ปูมาก
แกงป่าดี นี่ อีกหนึ่งเมนูแนะนำของเขา <coughs> โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
<coughs> คือ
ปลาดุกไร้ก้างผัดฉ่า
ปลาดุกไร้ก้างผัดชา ดูสิ ดูความเด้ง ดูความเด้ง หนังมันมาก แล้วปกติเนี่ยปลาดุกกับเวลาที่แบบมันมีก้างแล้วมันจะแบบกวนใจในเวลากิน แต่อันนี้แบบ เฮ้ยเด้งมาก ดูดิ โอ้ยเวลาหั่นยังหั่นยากอะ เฮ้ยไม่เหมือนปลาดุกอ่ะ นี่กินให้ดู
ปลอม
เฮ้ยอร่อย
อืม
มันเด้งมากเลยพี่
มันไม่ปลอมนะปลาดุกจริงนะ มาครับ
รสชาติดี ดูกินกับข้าวร้อนๆ ไข่เจียวว่ากรอบแบบ
อืม
ไข่เจียวนี่คือแบบว่า น่าจะเคยเป็นไข่มาเมื่อชาติที่แล้ว ชาตินี้ไม่ได้เป็นไข่แล้ว เพราะว่ามันกรอบมากจนบอกไม่ได้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นแบบ ลักษณะแป้งทอดกรอบ
อร่อย
แล้วเราก็ต้อง ตามสไตล์ของเรานะคะ เราต้องแก้เลี่ยนด้วยการ ดื่มน้ำตามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าเราจะสั่งอะไรอีกกับบรรยากาศนี้ นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเนื้อย่างสมุนไพร ซึ่งดูแจ่วแซ่บมาก เมนูนี้ต้องให้เซนเซเป็นคนทดลอง
อืม
เป็นไงบ้าง
เนื้อนุ่มติดมันเนี่ยอร่อย
หมายถึง อีกหนึ่งเมนูแนะนำนะคะขมิ้นขาวยำกุ้งสด โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่
โอ้กุ้งตัวใหญ่มากลวกมาแบบ พอสะดุ้งสะดุ้งด้วยยังไม่สุกมาก ไม่งั้นมันจะไม่กรึบกรับเดี๋ยวเราขอชิมก่อน กุ้งไว้ที่หลังเพราะว่าเราสนใจในตัวของขมิ้นขาว เป็นอีกหนึ่งผักที่เราชอบมาก หอมขมิ้นขาวมาก แต่ จะติดหวานไปสักหน่อยสำหรับพลอย แต่ถือว่า โอเค มาดูกุ้งกันโห หัวเขายังเอามันทิ้งไว้อยู่เลยอ่ะ นี่ ว่าเราต้องกินด้วยกันกับน้ำยำ และขมิ้นขาว ดีหอมขมิ้นแต่ว่าเหมือนที่บอกติดหวานไปนิดนึงกุ้งลวกกำลังดีมาก โอเคค่ะเมนูนี้ คนทั่วไปน่าจะ love
เป็นไม่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยโปรดปรานมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันยำกบสด ไม่ใส่น้ำตาล รู้เลยว่าเดี๋ยวต้องมีคนบอกว่ากับแกล้มชัดๆใช่ค่ะมันคือกับแกล้ม ชิมน้ำก่อน โอ้โห ชิมเนื้อกบก่อน เนื้อกบใช้ได้ เสียดายที่แบบ เขาลอกหนังออกอะเพราะว่าจริงๆแล้วพอเป็นคนชอบกินแบบ กบที่มันมีหนังมาก มันจะหนึบหนึบ รวมค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราอุตส่าห์ข้ามฝั่งมา
ได้ครับ ครับผมครับ
จนถึงอีกฟากขนูน ไม่ฟากคันนี้แหละ เดี๋ยววันนี้
โอเคครับผม
เราลากันกับร้านนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไป
ได้ครับ ได้ครับ
ร้านต่อไปนะจ๊ะซึ่งจะติดน้ำเหมือนกันเอ้ย
อยู่ชลบุรีครับ ไม่มีอะไรถ่ายครับมากินข้าวแบบพอจากปลาพลอยก็ถ่ายคอนเทนต์เป็นร้านอาหารป่า
ระวังตก